Every day I'm shuffling.
กินหมดเลย
แล้วก็ต้องขอสวัสดีด้วยนะครับนี่คือรายการ BLANKfrom GREANgamer นะฮะผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใส่ skin Minecraft นะฮะคุณเล้งก็อยากรู้
เกมมิ่ง
ยูเดนแคทเฮ้ยเล้งอะไร
ชายเกมเมอร์นะโอเคก่อนนี้ครับเข้าไปที่
เออใช่
Google ครับ กด skin เขียนว่า
สวัสดีครับผม
skin Minecraft นะครับ
อ่าครับ
แล้วก็
ไอผมมาทำเป็นอย่าไปเชื่อมัน
เข้าไป Minecraft Skin Search Home อันแรกเลยนะฮะ
อ้าวครับ
เฮ้ยเจอ skin เดียวกับไอ้เนทแล้ววะเฮ้ย
skin โอ๊ตเหรอ
เออแต่ไม่ใช่ชื่อโอ๊ตอะเป็นชื่ออื่น
นี่ครับ แล้วเราก็เลือก skin มาสัก skin หนึ่งเฮ้ย skin ใหม่
นายเจตอนนี้ผมกำลัง
เฮ้ย เย็ดโด
เฮ้ยจิตเจ้าโอ้โหอะไรของพี่วะไร้สาระอีกแล้ว
นี่ครับเราก็เลือก skin ที่เราต้องการนะฮะ skin ไหนสวยกว่ากันวะ นี่ครับผมได้ skin ของผมละ skin ใหม่บีมเปิด OP ให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับ skin นี้ฮะ เราก็กดเข้าไปครับ
พี่ฟุกไข่ดำกะละมังชุดใหญ่
วันนี้ผมโหลดเล่นไอ้นั่นมาก็ไม่เล่นนะฮะทำไมทำอย่างนี้ครับ
ต้องรอนะครับ
คุณ
ต้องรอเวลา
บีมซิลเวอร์เข้ายังครับพี่บีมซิลเวอร์เราเข้ายัง
ไม่มันค้างเงี้ยครับ เป็นเพราะเซิร์ฟคุณบีมทำเกมผมกระตุกครับ
ทางไงอะ
คุณก็พี่ฟุกก็เข้ามาแล้ว
ตลกเหอะยังไม่
ข้างหลัง ข้างหลังก็เนี่ยก็เห็นเขาเขียนนะ พี่ฟุกอยู่ข้างหลังเนี่ย
โอ
ไหนอะ
เคครับพอเปิดได้อย่างนี้นะฮะ
ไหน skin ใหม่
เราก็จะ เข้าไปที่เกม Minecraft ครับ Minecraft SP ตัวนี้นะครับผม แล้วเราก็ รอครับ ตรงนี้ฮะ เราก็กด copy copy LP ครับ
อ้าว ใครเนี่ย
copy ครับแล้วก็มาใส่มากด
นี่ใครวะเนี่ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
paste ตรงนี้นะครับ เราจะเป็น
โอ้พี่บีมซิลเวอร์นี่เอง
อันนี้ฮะ จะได้เป็น usernameครับ ใส่ตรง username
ไปสร้างบ้านเถอะ
กด enter game เลยครับ
แล้วน้อง พี่รอผมก่อน
แล้วเราก็จะได้ skin ที่ต้องการนะฮะ แล้วเราก็จะเข้าเกมอีกครั้ง
นี่ครับนี่คือบ้านเอ้ย
นี่ฮะ
ถ้าทำบ้าน
และนี้ต้องชำระ พี่บีมไม่พี่บีมพี่น้องบีมซิลเวอร์จ๋า
ขยายหน้าจอใหญ่เผื่อจะได้เห็นครับ
โอ้โปนี่ว่าปะโถ
นี่ครับ เราก็ได้ skin ที่ต้องการแล้วนะฮะ
บีม
โอ้
มีปะเนี่ยไอตัวแดงๆวะน่ะ
ครับผม
อ้าวของเขา PL นี่ LP
ไอ้เหี้ย
ไอพี่บีมพี่บีม
โอเคนะฮะ เราก็คุณบีครับขอ
เห็น skin
OP ด้วยครับ
ครับผม LP ของผม PL โอ้
ก็ผมเด็ก
แสดงว่าคนสร้าง
LP ครับ
ใหม่นะ
คนเดียวกันครับ
LP
คนสร้างคนเดียวกันครับ อันนี้คอบบี้อันนั้นโลไลเดนไอ้เฮียบีมกู OP
อะไร OP ให้แล้วเองก็กด GM 1เองดิเฮ้ย
กดให้หน่อยเดี๋ยวขี้เกียจว่ะ
โอ้ไม่ขี้เกียจ
เอากูเป็นตำรวจด้วย เอากูเป็นตำรวจด้วยเว้อ
เอาให้เป็นคนรวยแล้วกัน
ไม่เอาครับ เอาเป็นตำรวจครับ
ชื่อก็ยากอยู่ดีของเขาชื่อง่ายสุด
วันเลย พี่บีมพี่บีม พี่บีม
ไม่เอาประชาช
แนวดี
น
พี่บีมเห็นผมปะเนี่ย
ไม่เห็น
เราก็จะขอจบวิธีการ
โอ้โหพี่
เฮ้ย
สอนทำสกินเพียงเท่านี้นะ
บีม นิสัยเสีย
สวัสดีครับ
ไม่ตกไม่ได้วะ